เช็คอาการสมองเสื่อม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เขาได้เผยแพร่สาระความรู้กับเรื่องของอาการสมองเสื่อมนะครับ เลยนำมาฝากคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับสำหรับภาวะสมองเสื่อมเนี่ยเป็นกลุ่มอาการที่มีความเสื่อมถอยของสมรรถภาพทางสมองในด้านการรู้คิด ซึ่งส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันของผู้ป่วย โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุ ดังนั้นเนี่ยจึงควรที่จะหมั่นสำรวจว่าผู้สูงอายุในบ้านมีอาการเหล่านี้หรือไม่ เราลองมาเช็คอาการเริ่มต้นของภาวะสมองเสื่อมกันนะครับ เช่น อาการหลงลืมบ่อยๆ จดจำเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านไปไม่ได้ เช่น ลืมว่าตนเนี่ยรับประทานอาหารแล้ว มีปัญหาด้านการสื่อสาร นึกคำไม่ออก ใช้คำผิด ไม่มีสมาธิในการทำกิจกรรมต่างๆได้เป็นระยะเวลานาน ทำกิจวัตรประจำวันของตนไม่ได้อย่างเดิม อาจมีปัญหาทางด้านจิตหรือพฤติกรรม เช่น หวาดระแวง หึงหวง พูดจาหยาบคาย วิตกกังวลเป็นต้น อาการเหล่านี้เนี่ยก็คือภาวะเริ่มต้นของภาวะสมองเสื่อม หากคุณผู้ชมเนี่ยพบว่าผู้สูงอายุในบ้านมีอาการเหล่านี้ก็ควรเข้ารับการวินิจฉัยเพื่อวางแผนในการรักษาและรับมือกับอาการโดยด่วน และทั้งหมดนี้ก็คืออาการต่างๆที่อาจจะเกี่ยวข้องกับสมองเสื่อมนั่นเอง